การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น
คดีเด็ด และเรื่องที่ได้รับการโหวตคดีเด็ดโดนใจกับยาสีฟัน ประจำวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือเรื่องบั้งไฟบูมเมอแรง
เรื่องนี้ไปดูบั้งไฟที่ตื่นตาตื่นใจ
ผมนายนครินทร์ ผินกับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสถานีดับเพลิงชลบุรีไปดูงานปรากฏว่าเขามีจัดงานบุญบั้งไฟ
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่คือบั้งไฟไทยหาที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้ครับนอกจากประเทศไทยทั้งวิธีสร้างวิธีจุดนี่มาดูการจุดที่ถูกต้องครับ นี่ควันพุ่งออกมาจากท้ายแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปบนฟ้า เฮ้ยควันพุ่งออกมาจากหัวเฮ้ยไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วควันมันต้องพุ่งออกจากท้ายอย่างเดียวสิเฮ้ยถ้ามันพุ่งจากทางหัวมันจะไปยังไงอะ ถ้ามันพุ่งทั้งหัวทั้งท้ายเนี่ยมันจะไปยังไงเฮ้ยมันจะไปยังไงมันก็พุ่งขึ้นไปแล้วมันก็วนกลับมาหาคนจุดด้วย ว้ายระเบิดจู้ เฮ้ยไหนดูอีกทีสิมันมายังไงอะ อ๋อควันมันพุ่งออกทั้งบนทั้งล่างมันขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็วิ่งวนกลับมาหาเราอย่างกับบูมเมอแรง
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไฟที่จุดตรงท้ายบุญบั้งไฟพอดีด้านบนก็ไฟติดด้วยติดทั้งของหัวทั้งหัวบนและหัวล่างจึงเกิดการหมุนในบนอากาศไปสายมาและก็ร่วงลงมาบริเวณของประชาชนที่อยู่ด้านเบื้องข้างล่างก็จะมีการ เตรียมความพร้อมตั้งแต่บริเวณการจุดบั้งไฟกันประชาชนไม่ให้เข้ามาอยู่ใกล้บริเวณบุญบั้งไฟประการสำคัญควรจะมีรถดับเพลิงทำการในงานตรงนั้นด้วย
สงสัยบั้งไฟจะคิดว่าตัวเองเป็นบูมเมอแรง พุ่งไปยิ่งแรง ยิ่งกลับมาเร็ว
ขอขอบคุณคุณนครินทร์ผินกลับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสถานีดับเพลิงธนบุรีเรื่องบั้งไฟบูมเมอแรง
คดีเด็ด